我们学颜色吧，准备好了吗？
อ่าสวัสดีครับน้องๆต้าเจียฮาวเสี่ยวเสือซื่อเนียนจีครับสำหรับวันนี้นะครับพวกพี่ๆทั้งสามคนนะครับก็จะเป็นตัวแทนหรือคุณครูของน้องๆที่จะสอนน้องๆในรายวิชาภาษาจีนหรือวิชาฮั่นหยู่เคอในวันนี้นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยพวกพี่ๆทั้งสามคนเนี่ยเรียกได้ว่าเตรียมสื่อการเรียนการสอนกันอย่าง โอ้โหล้นหลามกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยน้องๆต้องสงสัยกันอย่างแน่เลยว่าพวกพี่ๆเนี่ยเป็นใครมาจากไหนซึ่งวันนี้พี่ๆก็จะมาเริ่มแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ ครับและสำหรับพี่เองนะครับพี่ชื่อนายนิติธรเจ๊หนูเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้ามาจากโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังครับหรือเรียก พี่ว่าครูพี่กัปตันก็ได้เช่นกันครับ
สวัสดีค่ะ ต่อมาในส่วนของพี่นะคะ พี่ชื่อนางสาวณัฐวดีสมทอง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังค่ะ หรือว่าน้องๆจะเรียกพี่ว่าครูพี่เตยก็ได้นะคะ
มาต่อกันในส่วนของพี่นะครับ พี่ก็มีชื่อว่า นายณัฐกิจกับใจ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ห้องเรียนพันธมิตรส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาจีน โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง หรือน้องๆจะเรียกพี่ว่าครูพี่สลิปก็ได้ครับ
อ่ะเมื่อในเมื่อน้องๆนะครับรู้จักพี่ๆครบทั้งสามคนแล้วเนี่ยต่อไปนะครับก็จะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเรียนการสอนในวันนี้ครับแต่ว่ามันจะทำให้น้องๆเนี่ยได้รู้สึกสนุกได้รู้สึกผ่อนคลายก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนเนาะและมันก็จะเป็นเนื้อหาของเราในวันนี้ด้วยเช่นกันครับซึ่งมันจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปชมกันเลย
我们学颜色吧，准备好了吗？红色、黄色、蓝色、紫色。红色、黄色、蓝色、紫色站起来！红色、黄色、蓝色、紫色转个圈，高高的举起手。红色、黄色、蓝色、紫色坐下吧。绿色、橙色、黑色、白色。绿色、橙色、黑色、白色站起来！绿色、橙色、黑色、白色转个圈，高高的举起手。绿色、橙色、黑色、白色坐下吧。金色、银色、粉色、棕色。金色、银色、粉色、棕色站起来！
金色、银色、粉色、棕色转个圈，高高的举起手。金色、银色、粉色、棕色坐下吧。站起来，转个圈，举起手，坐下吧。我们知道所有颜色啦。
อ่า เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับน้องๆ สำหรับคลิปวิดีโอที่น้องๆเพิ่งได้รับชมกันไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวการ์ตูนเล็กๆน่ารักดุกดิกดุกดิกใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเพลงที่เกี่ยวกับสีในภาษาจีนนะครับ ซึ่งมันก็จะมีทั้งหมด สิบสอง สี ซึ่งแน่นอนเลยครับว่าวันนี้เนี่ยพี่ๆทั้งสามคนเนี่ยก็จะมาสอนเกี่ยวกับสีทั้ง สิบสอง สีให้น้องๆได้เรียนรู้กันและนำไปฝึกใช้ในชีวิตประจำวันได้เนาะ ซึ่งสีในภาษาจีนนะครับ เรียกว่าเหยียนเซ่อเหยียนเซ่อ ซึ่งจะมีสีอะไรบ้างที่พี่ๆจะสอนกันไปดูกันเลยครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยที่สีแรกดีกว่านะครับ ซึ่งสีนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับสีที่เกี่ยวกับความรักวันวาเลนไทน์ ซึ่งสีนั้นเนี่ยก็คือสีแดงนั่นเองครับ ใช่แล้วครับ สีแดงนะครับ ในภาษาจีนเรียกว่าหงเซ่อ หงเซ่อ ซึ่งในสไลด์นี้นะครับ พี่ๆก็ได้มีการสอดแทรกคำต่างๆที่มีสีแดง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของสถานที่สัตว์ หรือว่าอาคารต่างๆนะครับ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเนาะ ซึ่งในนี้นะครับ ก็จะมีคำว่า ผิงกัว ผิงกัว แอปเปิ้ล เฉาเหมย เฉาเหมย สตรอเบอรี่ และ ซิน ซิน หัวใจนั่นเองครับ ครับ เราต่อไปเราไปที่สีที่สองเลยเนาะ สีที่สองเนี่ยก็จะเป็นสีที่เมื่อกล้วยมันสุกเนี่ยมันก็จะเป็นสีนั้น หรือว่าเมื่อเป็นสีของสายฟ้านั่นเอง ซึ่งสีนี้ก็คือสี สีเหลืองนั่นเองครับ สีเหลืองในภาษาจีนนะครับ เรียกว่าหวางเซ่อ หวางเซ่อ ซึ่งตัวอย่างที่มีสีเหลืองนะครับ นั่นก็คือเสี่ยวย่าเจ๋อ เสี่ยวย่าเจ๋อ ลูกเป็ด หมางกัว หมางกัว มะม่วง และเซียงเจียว เซียงเจียว กล้วยนั่นเองครับ อ่ะ เราไปต่อกันที่สีที่สามกันเลยนะครับ ซึ่งสีนี้เนี่ยพี่ใบ้ให้เลยว่ามันเป็นสีเกี่ยวกับท้องฟ้า เกี่ยวกับน้ำทะเล หรือเกี่ยวกับเสื้อของพี่ที่ใส่อยู่ในวันนี้นั่นเองครับ ซึ่งสีนี้นะครับเรียกว่าสีฟ้านั่นเอง ซึ่งสีฟ้าในภาษาจีนนะครับ เรียกว่าหลานเซ่อ หลานเซ่อ เรามาดูตัวอย่างคำกันเลยดีกว่าเนาะ เชอ เชอ รถยนต์ สุย สุย น้ำ เม่าจือ เม่าจือ หมวก อ่ะ ต่อไปกันเลยนะครับ สีที่สี่เนาะ สีนี้นะครับ พี่ใบ้ให้ว่ามันเป็นสีขององุ่น สีของมังคุด ซึ่งสีนั้นคือสี สีม่วงนั่นเองครับ ซึ่งสีม่วงนะครับในภาษาจีนเรียกว่า จื่อเซ่อ จื่อเซ่อ ซึ่งคำว่าองุ่นในภาษาจีนนะครับ เรียกว่า ผูเถา ผูเถา ซานจู ซานจู มังคุด หงสู่ หงสู่ มันเทศ หรือว่ามันหวานบ้านเรานั่นเองครับ แต่เอ๊ะ พี่รู้สึกว่าน้องๆเนี่ยน่าจะเบื่อขี้หน้าพี่กันแล้วแหละ แต่ว่าพี่เนี่ยจะไม่ร้องไห้ พี่จะไม่ร้องไห้นะ เพราะพี่เนี่ยยังมีเพื่อนพี่อีกสองคนที่รอสอนน้องๆอยู่ครับ ซึ่งเราไปชมพี่คนต่อไปสอนน้องๆกันเลยดีกว่าครับ
มาค่ะ ในส่วนของพี่นะคะ วันนี้พี่จะสอนเกี่ยวกับสีที่เป็นธรรมชาติ สีที่เกี่ยวกับหญ้า เกี่ยวกับต้นไม้ น้องๆเดาได้ไหมคะว่าสีนี้เป็นสีอะไร 绿色绿色 คือสีอะไร เดี๋ยวพี่จะบอกให้นะคะ 绿色 คือสีเขียว นี่เสื้อพี่ก็สีเขียว แล้วน้องๆคิดว่าอะไรบ้างที่เป็นสีเขียว อ่ะ นึกออกไหมนะ เดี๋ยวพี่จะบอกให้ฟังนะคะ กีวี กีวีภาษาจีนว่าอะไร หมีโหเถา หมีโหเถาคือกีวี แล้วมีอะไรอีกบ้าง เย่จือ เย่จือคือมะพร้าว แล้วก็มีมะนาว มะนาวคือหนิงเหมิง มะนาวนะ หนิงเหมิงจำไว้นะคะ มาค่ะ สีต่อไปนะคะคือเฉิงเซ่อ เฉิงเซ่อคือสีส้ม น้องๆเห็นไหมคะว่าในสไลด์อันนี้มีอะไรบ้างที่เป็นสีส้ม ก็คือ จีจื่อ จีจื่อ คือส้ม สอง หมู่กวา หมู่กวา คือมะละกอ สาม หูหลัวปัว หูหลัวปัว คืออะไรคะ คือแครอทนั่นเองค่ะ มาค่ะ เรามาดูสีต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ สีต่อไปคือ เฮยเซอร์ เฮยเซอร์ คือสีดำ ให้น้องจำไว้ว่าสีดำไปไหนก็มีคนทัก เพราะว่าเฮ้ยจะคล้ายกับเฮย มันก็เลยจะแบบจำง่ายนิดนึงเนาะ แล้วน้องดูนะคะว่าในสไลด์อันนี้มีอะไรบ้างที่เป็นสีดำ อ่ะ เมา เมาคือแมว สอง ปี่ ปี่ ปากกา โซจี โซจี โทรศัพท์นั่นเองค่ะ อ่ะ น้องๆมาดูสีนี้กันดีกว่าค่ะ สีนี้คือสีที่แบบ โอ้ บริสุทธิ์ผุดพอง ขาวใสสะอาด สีนี้นะคะคือป๋ายเซอร์ ป๋ายเซอร์ คือสีขาว น้องๆดูค่ะว่าในสไลด์อันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นสีขาว อ่ะ ทู่ ทู่ คือกระต่าย สอง หยุน หยุน เมฆ สาม เปย เปย แก้ว หรือว่าถ้วยค่ะ ต่อไปเราไปฟังคุณครูพี่ลิฟกันดีกว่าค่ะ
ครับ มาต่อในส่วนของคุณครูพี่สลิปนะครับ ที่จะมาพูดต่อจากคุณครูพี่ใบเตย สิ่งที่พี่นึกได้ก็คือ สีเงินครับ สีเงินในภาษาจีนก็คือหยินเซ่อหยินเซ่อนั่นเองครับ จะมีอะไรบ้างที่จะเป็นสีเงิน เรามาดูกันเลยครับ หนึ่ง เจี้ยจือเจี้ยจือแหวนครับ สอง เซาจือเซาจือช้อนครับ สาม ชาจือชาจือส้อมครับ มาต่อกันในส่วนของสีทอง ในภาษาจีนก็คือจินเซ่อจินเซ่อจะมีอะไรบ้างที่เป็นสีทองนะครับ เรามาดูกันเลย หนึ่ง จิ้นจือจิ้นจือทองครับ สอง เฉียน เฉียน เงินครับ สาม หวางกว้าน หวางกว้าน มงกุฎครับ ในส่วนของสีชมพู ในภาษาจีนก็คือเฟินเซ่อเฟินเซ่อครับ จะมีอะไรบ้างที่จะเป็นสีชมพูนะครับ หนึ่ง เหรียญควาเหรียญควาดอกบัวครับ สอง หัวเลี่ยเหนียว หัวเลี่ยวเหนียว นกฟลามิงโก้ครับ สาม เถาจื่อ เถาจื่อ ลูกพีชครับ ในส่วนของสีน้ำตาล ในภาษาจีนก็จะพูดว่า จงเซ่อจงเซ่อจะมีอะไรบ้างที่จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ลองมาดูกันเลย หนึ่ง สง สง หมีครับ สอง โหจื่อ โหจื่อ ลิงครับ สาม ปิ่งก้าน ปิ่งก้าน คุกกี้นั่นเองครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับน้องๆสำหรับการเรียนภาษาจีนเกี่ยวกับสีทั้ง สิบสอง สี สามสไตล์ สามคนสอนไปเลยครับ ซึ่งน้องๆจำกันได้หรือเปล่านะ วันนี้นะครับหลังจากนี้เนี่ยพี่ก็จะมีเกมมาให้น้องๆเล่นกันเนาะเพื่อทบทวนความจำว่าน้องๆจำสีที่พี่ๆทั้งสามคนเนี่ยสอนกันไปได้หรือเปล่า ซึ่งในช่วงนี้อยู่กับช่วงเกมนี้สีอะไร ไปชมกันเลยครับ
อ่ะ เรามาดูเกมแรกกันเลยดีกว่า น้องๆดูนะคะในสไลด์เนี่ย เกมนี้เนี่ยมีรูปอะไรบ้าง 有草莓草莓คือสตรอเบอรี่ แล้วสตรอเบอรี่เนี่ยมีสีอะไรคะ น้องๆคิดออกไหมคะ เดี๋ยวพี่ให้น้องๆคิดก่อนนะคะ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก อ่ะ เรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่าค่ะ 草莓มีสี สีแดงค่ะ สีแดงภาษาจีนเรียกว่าหงเซ่อหงเซ่อคือสีแดงค่ะ อ่ะ มาดูอันนี้กันดีกว่าค่ะ อันนี้เนี่ยมีเท้าจื่อเท้าจื่อคืออะไร เท้าจื่อคือลูกพีช และลูกพีชเมื่อกี้เนี่ยอยู่ในสีอะไร น้องๆนึกออกไหมคะ จำได้กันหรือเปล่า ลองคิดก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะเฉลยนะ อ่ะ มาเฉลยกันดีกว่าค่ะ เถาจื่อ มีสีชมพู สีชมพูภาษาจีนคือเฟินเซ่อเฟินเซ่อ อ่า มาดูอันนี้กันดีกว่า อันนี้เนี่ยมีเย่จื่อ เย่จื่อคือมะพร้าว แล้วมะพร้าวเนี่ยมีสีอะไร น้องๆนึกออกไหมคะ อ่ะ คิดก่อนนะ เดี๋ยวพี่เฉลยเลย อ่ะ เรามาดูเฉลยกันดีกว่า เยจื่อมะพร้าวมีสีเขียว แล้วสีเขียวภาษาจีนคือ绿色绿色พี่ว่าตอนนี้เนี่ย ครูพี่สลิปเนี่ยอยากเล่นเกมกับพวกน้องๆนั่นแหละ ไปเล่นเกมกับพี่สลิปกันดีกว่า
อ่า ก็มาเจอกับครูพิสลิปนะครับ ครูพิสลิปก็จะมีคำถามความรู้มาถามน้องๆว่า มะม่วงหรือหมังกั่วในภาษาจีนเนี่ยมีสีอะไรครับ น้องๆลองทายมาดู หรือลองเดามาดูว่ามะม่วงเนี่ยมีสีอะไร อืม งั้นเรามาเฉลยกันเลยครับว่ามะม่วงเนี่ยมีสีอะไร มะม่วงมีสีเหลืองครับ สีเหลืองในภาษาจีนก็คือหวงเซ่อหวงเซ่อ นั่นเองครับ อ่า มาเจอกันในคำถามรอบที่สองนะครับ ครูพิสลิปมีคำถามอยู่ว่า น้ำหรือสวยในภาษาจีนเนี่ยมีสีอะไร น้องๆลองทายหรือเดากันดูนะครับ พี่จะรอฟังคำตอบ อืม งั้นเราไปเฉลยกันเลยครับ น้ำหรือสวยในภาษาจีน คือ สีฟ้า สีฟ้าก็คือหลานเซ่อ หลานเซ่อนั่นเองครับ
ครับ และตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาสู่ช่วงของท้ายคลิปนี้แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับน้องๆสำหรับการเรียนภาษาจีนเกี่ยวกับสีทั้ง สิบสอง สีในวันนี้ ซึ่งพี่ๆทั้งสามคนนะครับ ก็หวังว่าน้องๆป สี่ หรือว่าน้องๆทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ย จะนำความรู้ที่ได้ไปฝึกพูดฝึกอ่านและฝึกใช้กันในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกพี่ๆทั้งสามคนก็ต้องขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนคนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยพวกพี่ๆทั้งสามคนต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับเด็กๆ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะ ใจเจียน
红色、黄色、蓝色、紫色站起来，红。